นะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้มอบโฉนดที่ดินตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนายศิวะธมิกานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชนประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนายวิทยาพรหมมิเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาสันทรายรักษาราชการแทนเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนผู้ได้รับโฉนดที่ดินเข้าร่วมพิธีค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะบอกว่าสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาส่วนแยกได้ดำเนินโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินและรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดินให้เป็นมาตรฐานเดียวกันครอบคลุมทั่วประเทศเพื่อแก้ปัญหาของประชาชนให้มีที่ดินทำกินสร้างอาชีพรายได้และแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำโดยกรมที่ดินค่ะกระจายสิทธิการถือครองที่ดินให้แก่ประชาชนที่มีที่ดินไม่รุกล้ำที่ดินของรัฐใช้เทคโนโลยีการรังวัดด้วยดาวเทียมเพื่อวัดขอบเขตที่ดินให้มีความชัดเจนถูกต้องค่ะ
สำหรับจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีผลการรังวัดจำนวน 251 แปลงโดยได้ออกโฉนดที่ดินมอบให้แก่ราษฎรจำนวน 67 แปลงในส่วนแปลงที่เหลือนะคะก็อยู่ระหว่างการออกประกาศตามระเบียบหากครบกำหนดค่ะจะได้มอบโฉนดให้แก่ราษฎรต่อไปค่ะ